สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟิน EP นี้เราจะมาญาญ่าการ์เด้นกัน วันนี้พี่นุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาที่พี่นุชมาเยี่ยมพี่นุชกันพี่นุชเห็นว่ามีโปรโมชั่น2 รายการ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็มี
ช้างเหลือง
หูช้างด่างเหลืองกับน้องๆจันทร์ประกายดาว
ประกายดาว ค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ลายเด็ดๆเหมือนเดิมเลยพี่นุชนี่
ชมพูมากค่ะชมพูมาก
ดูแม่เขาเหมือนจะกลายเหมือนจะกลาย
กลายค่ะ ชมพูมาก ต้องแม่
ไหนช้างโซนไหนก่อนกันดี
อ่ะ เอาโซนแรกค่ะ
มา
อันนั้นติดจองนั้นติดจอง
นี่ ติดจองแล้วไอเราก็เตะตากับใบนี้
ค่ะคือ คนนั้นไวค่ะ <chuckles> คนนั้นไว นุชปล่อยไม่แรงค่ะ
โหราคาดีอ่ะฮะ
วันนี้นุชปล่อยเบาๆ ค่ะ อ่ะ นุชให้ที่กระถางละ200ส่งฟรีนะคะ อ่ะ
ไหน200ส่งฟรี
ให้ชมก่อนค่ะ ให้ชมก่อนนี่ค่ะ
โอ้โหไหนซิไหนซิฮะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย นุชให้ค่ะ นุชให้ 200 ส่งฟรี
อุ้ยทุกคนใครไม่มีก็รีบเก็บไปเหอะ
เก็บได้เก็บเลยค่ะ
เก็บไปเหอะ
นุชบอกเลยเราจะเอาไป
แต่ว่าต้นด่างน้อยก็มีนะด่างน้อยแต่ด่างทุกคนด่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ คือด่างน้อยค่ะ
ด่างค่ะ
ด่างน้อยแต่ด่างค่ะ <chuckles> แม่
200 บาทรวมส่งทุกต้น
ค่ะ แม่เขาออร่ามาก
อันนี้นะฝนถ่ายช้าๆให้เพื่อจะแคปรูปไม่ทันกัน
ค่ะ อ่ะ อันนี้กระถางแรก ค่ะ กระถางที่1
ด่างเด้อด่างเด้อเนี่ย
ค่ะ กระถางที่2ค่ะ ค่ะ
2
กระถางที่3
3 ค่ะ
ค่ะ 4
ใครไปใครได้เด้อ 4
ค่ะ 5
อันนี้5
ค่ะ6
6ค่ะ
ค่ะ7
7
8
8
ค่ะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ
โอเค จัดไปมี 8กระถางถ้าใครบอกว่าขอราคาเหมาหน่อย8กระถางนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ทักมาคุยกับพี่นุชเลยนะพี่นุชบอกพร้อมเปย์ วันนี้ขายได้500 ล้านแล้วจะเสียงว่ะ
500 ล้านค่ะ <laughs> ต่อไปเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ
มาเสน่ห์จันทร์ ค่ะมีด่างน้อยด่างมากผสมกันไปเอาไหนก่อนดี
อ่ะ อันนี้ สวยเขาจะเป็นลูกของพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หั่นเก่งบ้านนี้หั่นเก่งทำจำนวนเก่งมากผมบอกเลย
หั่นเก่งมาก ยังมีอีกค่ะ อันนี้นะคะ ด่างสวยมากเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้นุชให้ที่400ส่งฟรี
400ส่งฟรีทุกคน
นุชบอกเลยนะคะว่าคือคุ้มมาก ตอนที่นุชได้มาน่ะ
เนี่ย
คือด่างนิดเดียวค่ะ แต่พอทีนี้นุชมาเลี้ยงให้เขาได้แสงนะคะ
ค่ะ
เขาเข้าติดชมพูค่ะแบบนี้เลย
โอ้
ขอแค่แสงค่ะ น้ำวันละครั้งพอ
ขอแค่แสง น้ำคือลดวันละครั้งเช้าหรือเย็นก็ได้
ค่ะวันละครั้ง ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วดินล่ะพี่นุช
ใช้มะพร้าวสับกับใบก้ามปูค่ะ
มะพร้าวสับใบก้ามปูปุ๋ยทีนี้
ค่ะ ปุ๋ยนุชก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้า
ปุ๋ยละลายช้าทั่วไป
ค่ะ ค่ะใช่
บรรยากาศของเขาที่ชอบ
แสงแดดนิดหน่อย
กี่เปอร์เซ็นต์ดีสแลน
แดดลำไร สแลน
ที่เห็นลายเด็ดๆแบบเนี้ย
50-80ได้แต่คือ
50 80
เน้นจะเป็นแสงค่ะแสงประมาณ
ค่ะ
ช่วงเช้าก็ได้แต่ของนุชคือส่วนมากจะโดนเช้าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะอันนี้เขาได้มา2ต้น
ค่ะ
ได้มา2ต้น
อ้าวหนึ่งแถมหนึ่ง
ด่างดีมากเลยนะคะ
มีลูกด้วย ค่ะ
ต้นนี้มา2นุชให้ที่490ส่งฟรีค่ะ
490ส่งฟรีนะต้นนี้นะ
ค่ะ สวยเหมือนแม่นะคะแม่สวยยังไงลูกก็
สวยเหมือนแม่
อย่างนั้นค่ะอันนี้ก็มา2ค่ะคือด่างสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ด่างสวยมากเลยค่ะ
นี่ อ๋อ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็2ต้นให้ที่490ส่งฟรีค่ะนุชบอกคำเดียวค่ะว่าคือคุ้ม
490 ส่งฟรีเหมือนกัน คุ้ม
ใช่ค่ะนุชเลี้ยงมานุชรู้ค่ะคุ้มมาก
คนแถมให้คุ้มมาก
คุ้มมากมาก
<laughs> พี่นุชบอกคุ้มผมบอกคุ้มมากทุกคน
<laughs> คุ้มมากค่ะนี่อยู่ไซส์กระถาง8นิ้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้นุชให้ที่ 1,500 ส่งฟรี
1,500ส่งฟรีกระถาง8 นิ้วไปทั้งกระถางเลยนะคะ
ค่ะ กระถาง 8นิ้ว กระถาง8นิ้วนุชจะมีอยู่ที่4กระถางนะคะ อันนี้ก็ด่างจัดจ้านขึ้นมาอีก
อันนั้นกระถางแรกเนาะอันนี้กระถางที่ 2
ค่ะกระถางที่ 2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใครไวใครได้นะคะนุชให้ไปที่ 1,500 ส่งฟรี
1,500ส่งฟรีทุกคนดูลายเขานะ
นุชอยากจะบอกว่าสวยมากต้นนี้แอบเสียดายค่ะ
อุ้ยออกชมพูออกส้มๆไงไม่รู้อะ
ใช่ค่ะคือ
ถ้าได้แสงอีกหน่อยอย่างที่พี่นุชบอกนะ
ค่ะใช่ ขอแค่ได้แสงคือนุชดูแลไม่ทั่วถึงค่ะ
เลิศ ค่ะค่ะ
นุชดูแลไม่ไหวคือมันเยอะเกินค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันบ้าง
เยอะจริงๆค่ะ
อ่ะ กระถางที่3 ค่ะ ต้นนี้เขาจะเป็นลูกของต้นนี้ค่ะ
อุ้ยหลอดใหม่มาแล้วพี่นุช
มาแล้วค่ะใช่ อันนี้นุชก็ให้
นี่แม่เขา
ค่ะใช่
นี่แม่เขานะ
นุชให้ที่ 1,500 ส่งฟรีเช่นกันค่ะ
ฟอร์มใหญ่มากค่ะค่ะ
1,500 ส่งฟรี ค่ะกระถางที่4กระถางสุดท้าย
สุดท้าย
ค่ะเขาก็ด่างนะแต่ใบนี้เสียนุชอยากจะบอกว่าถ้า ฉีกตาออกฉีกออกตรงนี้ค่ะเขาจะมีตาอยู่ตรงหนึ่งใบคือจะมี1ตาถ้าเราฉีกออกมาเขาก็จะแทงขึ้นเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเราก็จะได้หน่อขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อ
อือหือ อ๋อใช่ไหม
ค่ะถ้าเป็นหน่อคือเขาจะโตไวค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ พวกนี้คือเป็นหน่อค่ะที่นุชแยกออกมาคือเป็นหน่อ
ค่ะ
อันนี้นุชให้ที่ 1,500 ส่งฟรี
เอา
ต้นใหญ่มากคือเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วค่ะ
เอาละ ค่ะเปลี่ยนกระถางนี่ฝนก็ว่าเขาน่าจะโตมากเลยแหละพี่นุช
ค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนกระถางก็โตแล้วค่ะ นุชจะปล่อยไซส์แม่
ไหน ไซส์แม่ก็ปล่อยนะ
ไซส์แม่ ค่ะต้นนี้เลยให้สวยๆ
ค่ะ
นุชได้ทำการ
อุ้ยเหมือนเขาเรียกกลายไหมนี่
อันนี้ก็กลายค่ะกลายแล้วแล้วก็ติดชมพูด้วยคือสวยมากเลยนะคะ
อ่าค่ะค่ะ
ต้นนี้นุชได้ทำการเปิดตาให้แล้วนะคะคือหลายข้อเลย
ค่ะ นี่ที่พี่นุชบอกเมื่อกี้คือลอกออกคือเขามีตา
ค่ะเนี่ยคือ ใช่ค่ะเนี่ยเขาขึ้นมาแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
พร้อมที่จะขยายพันธุ์อีกต่อไปได้เลย
อืมค่ะค่ะ
ค่ะลูกค้าจะนำไปหั่นเองก็ได้หรือจะรอให้เขาแทงขึ้นมาเองก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวนุชจะทำให้สวยกว่านี้
ค่ะ อืม
ต้นนี้นะคะปกตินุชปล่อยที่ 10,000 แต่วันนี้นะคะนุชให้ที่ 7,000 ส่งฟรีค่ะ
7,000ส่งฟรีทุกคน
ค่ะ สวยมากนุชบอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะต้นนี้
เอาสิเอาสิ
ปล่อยแม่หนึ่งต้น
ปล่อยแม่ให้หนึ่งต้นแค่นั้น
ต่อไปเป็นไซส์เล็กค่ะ
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
มินิมินิน่ารักน่ารัก
อันนี้นะคะใครไวใครได้
ค่ะ ค่ะ
ลดให้ที่300ส่งฟรีค่ะ
300 บาทส่งฟรีเข้าไปอีกแล้ว
ด่าง
เฉพาะค่าส่งนะก็เริ่มต้นที่65 บาทแล้วนะพี่นุช เอาจริง
ต้นนี้ <laughs> มีสองกระถางนี้มี2ต้น
ค่ะ
300ส่งฟรีไปเลยค่ะ
300ส่งฟรี 2 ต้นเด้อเนี่ย
ค่ะชอบกระถางไหน แคปแล้วก็ส่งให้นุชทางไลน์ได้
แล้วต้นเล็กอ่ะดูลาย
ค่ะ
ต้นเล็กดูสิ <laughs> สุดยอดน่าเอ็นดู
มาแต่เล็ก <laughs> มาแต่เล็ก ได้ดูมาก
<laughs> ค่ะ
ด่างแต่น้อยเลย
โอเคค่ะ
กระถางนี้นะคะนุชก็ให้ที่300ส่งฟรี
300ส่งฟรีนะนี่แม่เขาอันนี้ลูกเขานะคะ
ค่ะต้นแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็มีเบบีมาอีกหนึ่ง
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ300ส่งฟรี
300ส่งฟรีเหมือนกัน
ค่ะ อยากจะบอกว่าคุ้มมากใครไวใครได้นะคะ
อย่างคุ้มเลยทุกคน
ชอบกระถางไหนบอกได้
ค่ะ โอเค
นุชก็จะมี
มีตรงไหน
โชคเก้าชั้นเบบีให้
อือหืออันนี้ยกกระถางเท่าไหร่คะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก
<laughs>
อันนี้คือเขาการขยายพันธุ์ของพี่นุชก็จะแปลกๆนะทุกคนเอามาเทรวมๆกันไว้แบบนี้แหละ
ใช่ คือ ใช่ช่วงหลังมานุชก็จะใส่รวมกันไว้เลยทีนี้นุชยังไม่ได้แยกก็มีตัวกลายมาอยู่ที่1ต้นนะคะนุชยังไม่ได้แยกเลยค่ะ
<laughs> เออฮะ ค่ะ นั่น นั่น ถ้าใครสนใจจะเหมายกกระถางนี้ก็คือติดต่อพี่นุชเนาะ
คุยได้
ฝนทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างเลยนะทุกคนนะคุยกันเองนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วก็มีโชคเก้าชั้นเบบี
ค่ะ
อันนี้นุชให้ที่3ต้น200
3 ต้น200 บาทนะนี่คือโชคเก้าชั้นเบบี
ค่ะค่ะ เดี๋ยวนุชจะทำการ ค่ะมันเป็นลูกของทับทิมจันทร์ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ค่ะเหลือ1 2 3 4เหลือแค่4ชุดนะคะ
อ้าว
เหลืออยู่4 ชุด
รีบจัดรีบจัดไซส์มินิมินิสำหรับคนงบน้อย
ค่ะ ค่ะ มือใหม่อยากเลี้ยงนะคะเดี๋ยวนุชจะแนะนำให้นะคะ
ค่ะ
เลี้ยงไม่ยากค่ะเลี้ยงง่าย
ค่ะโอเคก็คือช่องของฝนทุกคนก็กดติดตามไว้นะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่นุชค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ย